มันคือรถที่สามารถโมได้เป็นพันม้าแบบสบายๆ มันคือรถที่ใช้เครื่องในตำนานที่ทุกคนต้องรู้จัก มันคือรถที่สร้างมาเพื่อต่อกรกับดัตสัน Fairlady ก่อนที่พวกเราจะไปมันกันนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดความมันทุกคลิปของเราด้วยนะครับเพื่อนๆ โยสวัสดีเพื่อนๆผมโจ้นะครับ และนี่คือรายการเล่าเรื่อง 4 ล้อของ Toyota Supra ถ้าอยากรู้ต้นกำเนิดรถสปอร์ตที่ดังที่สุดของ Toyota ตลอดกาลเราก็ต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่แล้ว ในตอนนั้น Toyota ก็ไม่ได้มีแผนจะสร้างรถสปอร์ตอะไรเพิ่มเติมนอกจาก 2000 GT ที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาอย่างมากในยุคนั้นจนหลายๆคนเนี่ยยกให้มันเป็น Supercar of Japan เลยทีเดียว จะว่าไปนะเพื่อนๆตัว 2000 GT เนี่ยก็โด่งดังสร้างชื่อให้ Toyota อยู่แล้ว ถามว่าอะไรคือตัวกระตุ้นให้อยู่ๆ Toyota ต้องหันมาสร้าง Supra ขึ้นมาอีกนั่นน่ะสิต้นเหตุเกิดจากรถที่ฮอตฮิตที่สุดตลอดกาลในยุคนั้นคือ Ford Mustang ที่กำเนิดในปี 1964 แค่เปิดตัวเท่านั้น มันขายดิบขายดีแบบไม่เกรงใจใคร จนเจ้าพ่อรถฝั่งแดนปลาดิบยังต้านทานความร้อนระอุนี้ไม่ไหวกันในปี 1970 Toyota ได้ตอบรับกระแสม้าป่า Mustang โดยการเปิดตัว Toyota Celica รูปทรงคล้ายๆ Mustang ขับเคลื่อนล้อหลังเหมือน Mustang แทนที่จะใช้เครื่อง V8 บล็อกใหญ่เหมือนฝั่งเมกันเจ้า Celica ลดขนาดเครื่องลงเหลือ 1.4 ลิตรถึง 2.2 ลิตร 4 สูบแถวเรียง ใส่ในตัวถัง A20 และ A30 เจ้า Celica ถือว่าเป็นปู่ทวดของ Supra ในปัจจุบันก็ว่าได้ หลังจากเปิดตัวไปสักพักเจ้า Celica ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนโฉมครั้ง 2 ครั้ง แล้วก็มีรุ่น liftback ออกมาทำให้หลายๆคนเนี่ยขนานนามเจ้านี่ว่า Mustang of Japan เวลาผ่านไปเรื่อยๆ เจ้า Celica น้อยก็ค่อยๆ คลืบคลานวิวัฒนาการเข้าสู่ sport car มากขึ้นเรื่อยๆ จนในปี 1978 โตโยต้าได้เปิดตัว Celica รุ่นใหม่นั่นก็คือรุ่น Celica Double X ที่เอาต้นแบบมาจากตัว liftback แต่มายืดหน้าให้ยาวขึ้น 5 นิ้ว แต่ส่วนประตูกับท้ายยังใช้ของเดิมอยู่ เพิ่งจะสร้างออกจากโรงงานเสร็จไม่รอช้า ส่งไปทำตลาดที่North America ทันที แต่ว่าโตโยต้า fanboy ฝั่งอเมริกาเหนือเนี่ยกลับไม่ชอบชื่อ Celica Double X นี้เพราะไหนๆจะเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่นท็อปทั้งที ขอชื่อเจ๋งๆหน่อยซิเขาเลยตั้งชื่อใหม่ว่า Toyota Celica Supra ภายใต้ตัวถัง A40 เจ้า Supra มันเป็นรถที่แรงกว่าดีกว่า Celica ตัวปกติมาก เพราะเขาไม่ได้ใช้เครื่อง 4 สูบทั่วไปเหมือน Celica แต่เขาใช้เครื่องยนต์จากรถในตำนานอย่าง Toyota 2000 GT จากยุค 60 เรียกว่าเอาเครื่อง 2004 สูบมาแปะเพิ่มอีก 2 สูบ กลายเป็น 6 สูบแถวเรียงก็ว่าได้ และตั้งชื่อให้ใหม่ว่า M แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมาย เพราะไอ้เครื่อง 2006 สูบแถวเรียงตัวนี้มันกลับทำแรงม้าได้แค่ 123 ตัวเท่านั้น แต่ข้อดีของมันคือทนทานมากๆ เพราะมันคือ Toyota ถึงจะมีแรงม้าแค่นี้ แต่ว่าเจ้า Supra ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกมากๆ เพราะน้ำหนักตัวรถของเขาแค่ 1,200 กิโลกรัมเท่านั้น และมันยังมีดิสเบรกช่วงล่าง four link บวกกับปีกนกอิสระ ยังไม่พอ ยังมีระบบกระจกไฟฟ้า Cruise Control และเพิ่มความฟินในการขับขี่ไปด้วยนั่นก็คือ วิทยุแบบ 8 track เพื่อให้คนขับขับรถไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงของเราไปด้วย โอ้โห ฟินสุดๆ ในยุคนั้น สมัยนี้อาจจะฟังดูธรรมดาเป็นเรื่องตลกนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าสิ่งที่พูดมาถือว่าเป็นของที่หายากทั้งหมดเลยนะในช่วงยุค 70 ปี 1981 เจ้า A40 ถูกเปลี่ยนโฉมครั้งใหญ่กลายเป็น A60 Mark II
Oh yes. Thank you very, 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 very much.
อัพขนาดเครื่องยนต์ใหม่เป็น 2.8 ลิตร 6 สูบเครื่องรหัส 5 MGE ที่ทำแรงม้าได้ 145 ตัว หัวถังยาวขึ้นพร้อมเปลี่ยนไฟหน้าเป็นแบบ pop-up ที่ทำให้หนุ่มๆ หลายๆ คนกรี๊ดแตกในยุคนั้นเมื่อเห็นครั้งแรก จากกระแสตอบรับอย่างล้นหลามในโฉมแรกทำให้ทั้งขาซิ่ง และขาดูซิ่ง ก็คือชอบรถตรงซิ่งซิ่งแต่ตัวเราไม่ได้ขับซิ่งเอง เพราะว่าเป็นคนขับรถไม่เร็วนะครั้งนี้พี่โตเลยจัดมาให้ 2 รุ่นแบบแบ่งชัดเจน 1 ก็คือ Luxury Type หรือว่า L Type ที่เพิ่มความหรูหราสะดวกสบายให้กับคนขับมีออปชั่นเบาะหนังนิ่มๆ ตัววัดเป็นจอดิจิตอลดูง่ายๆ แต่สำหรับขาซิ่งก็ไม่น้อยหน้า เพราะเขาออกรุ่น Performance Type มาให้อีกหนึ่งคัน หรือว่า P Type ที่แน่นอนว่าทำมาเพื่อตอบสนองคนรักความแรงชอบความโหดตัวจริง ให้ซุ้มล้อไฟเบอร์ เบาะนั่งแบบกระชับรองรับทุกการเข้าโค้ง สิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นได้จากเจ้าตัว Supra A60 ก็คือ Toyota เขาเริ่มหาทางของตัวเองเจอแล้ว สังเกตได้จากรูปทรงเขาที่เริ่มจะไม่เหมือน Mustang แล้วแต่เพิ่มความดุโหดและก้าวร้าวสไตล์ปลาดิบเข้าไปแทน เจ้า Baby Supra นี้เพิ่งเกิดมาแค่ 2 รุ่นก็สร้างชื่อได้แล้วจากการลงแข่งในรายการ British Saloon Car Championship ที่ได้นักแข่งอดีตสายหมอบมือโหดอย่าง Barry Sheene มาขับให้จนสร้างผลงานเป็นที่น่าพอใจในปี 1985 เจ้า Mark II ผลิตมาสุดที่ปี 1985 พร้อมปิดลายผลิตด้วยแรงม้าถึง 160 ตัวเลยทีเดียว เจ้า Celica Supra เริ่มมีคนรู้จักมากขึ้นทั้งในและนอกวงการมอเตอร์สปอร์ต แน่นอนสิ่งที่ตามมาพร้อมชื่อเสียงก็คือความงุนงงของคนในการเรียกชื่อว่า เฮ้ย ตกลงไอ้คันเนี้ยมันคือ Celica หรือมันคือ Supra กันแน่จนในที่สุดปี 1986 โตโยต้าได้ตัดสินใจตัดคำว่า Celica เหลือแค่ Supra อย่างเดียว ได้แยกรุ่นออกเป็น 2 รุ่นอย่างชัดเจน Celica เลยกลายเป็นรถขับหน้าน่ารักน่ารัก ส่วน Supra ยังคงคอนเซปต์ขับหลังเครื่อง NA มากับรุ่นใหม่โฉมใหม่ ภายใต้ตัวถังชื่อ A70 หรือว่า Mark III ได้ช่วงล่างใหม่ระบบ TEMS หรือว่า Toyota Electronic Modulate Suspension พูดง่ายๆ มันก็คือช่วงล่างควบคุมด้วยไฟฟ้า ยังไม่พอเจ้า Supra A70 ได้เปลี่ยนเครื่องเป็น 3 ลิตร ระบบหายใจเองรหัส 7MGE ที่ทำแรงม้าได้ถึง 200 ตัว ฟังดูแรงม้าเยอะขึ้นใช่ไหม แต่ความจริงก็คือมันไม่ได้ดีหรือว่าแรงอะไรขนาดนั้น ตัวถัง A70 เนี่ยทั้งใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น เปลี่ยนแปลงจากรถสปอร์ตคันเล็กๆ กลายเป็นรถ GT คันใหญ่ๆ ที่เพิ่มความนั่งสบาย ขับสบายเก็บของได้เยอะ ซึ่งก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักของตัวรถเขาที่เพิ่มขึ้นเกือบ 230 กิโลกรัมเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆ fanboy ไม่พอใจอย่างมากที่ Supra รุ่นใหม่ออกมาไม่ได้แรงโหดดิบเถื่อนเหมือนที่พวกเขาวาดฝันเอาไว้ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเป็นโตโยต้าตอนนี้จะทำยังไงให้รถเพื่อนๆแรงขึ้นติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊งก็แปะเทอร์โบไงครับผม ในปี 1987 โตโยต้าตอบรับเสียงเรียกร้องจากแฟนๆ โดยการแปะเทอร์โบลงในเครื่อง 7M กลายเป็น 7M GTE แน่นอนครับเพื่อนๆสงสัยว่า GTE เนี่ยมันย่อมาจากอะไร G ย่อมาจาก Performance DOHC ง่ายๆคือแคมคู่ T ย่อมาจาก Turbo Charge แน่นอน และ E ย่อมาจาก Electronic Fuel Injection หรือว่าหัวฉีดไฟฟ้า เจ้าเครื่องใหม่นี้ทำแรงม้าได้เพิ่มขึ้น 30 ตัวส่งผลให้ Supra ตัวใหม่มีแรงม้ามากขึ้นเป็น 230 แรงม้า และได้ตั้งชื่อให้กับรุ่นนี้ว่า Supra Turbo สำหรับในประเทศญี่ปุ่นเจ้า Supra A70 ได้กลายเป็น JZA 70 เพราะเขาใช้เครื่องยนต์ 1JZ GTE เข้าไป แต่ครั้งนี้ตัว T มันหมายถึง Twin Turbo Charge ทำให้เจ้าเครื่อง 1J กลายเป็นเครื่อง 2.5 ลิตร Twin Turbo ที่ทำแรงม้าได้ 276 ตัวปู ไม่รอช้าในปี 1988 พี่โตได้ส่ง Supra Turbo A ลงแข่งทันทีในรายการ Japanese Touring Car Championship หรือ JTCC Group A และมันถูกผลิตมาแค่ 500 คันเพื่อทำตามกฎของสนามแข่งใน 500 คันที่ผลิตเนี่ยมี 11 คันที่แรงมากๆ เพราะเขาไม่ได้ถูกผลิตจากโรงงานโตโยต้าทั่วไป แต่เขาถูกผลิตในโรงงาน TRD หรือ Toyota Racing Development ซึ่งเป็นแผนกรถซิ่งของ Toyota นั่นเอง แน่นอนความพิเศษของเจ้า 11 คันนี้คือมีแคม 288 เกียร์ Close Ratio และ LSD เพื่อใช้ในการแข่งขันโดยเฉพาะ และเครื่องยนต์ยังถูก modify ให้มีปากเทอร์โบที่ใหญ่ขึ้น และลิ้นปีกผีเสื้อที่ใหญ่ขึ้นจากเดิม 60 มิลเป็น 65 มิล น่าเสียดายมากที่ตัวแข่งของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้เครื่อง 1J แต่ก็ยังดีที่มันสามารถรีดแรงม้าได้จากเครื่อง 7M เดิมๆได้มาอีก 44 ตัวจนกลายเป็น 274 ตัว เพื่อที่เขาจะเอาชนะ Nissan Skyline Gtr R32 ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปตำนานแห่ง GTR จะตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งน่าเสียดายมากที่ Toyota ไม่ประสบความสำเร็จในด้านสนามแข่งช่วงนี้เลย ทั้ง JTCC ในปี 1989 และ ATCC ในปี 1990 ทีมแข่งของ Toyota จึงยอมยกธงขาว และยอมที่จะลงมาใช้ Toyota Corolla Levin ในปี 1991 แทน เพื่อที่จะลงแข่งในรุ่นที่เล็กลงมา และไม่ได้เจอกับ Godzilla แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับเพื่อนๆว่าเส้นทางการแข่งของพี่โตเนี่ยไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ ตอนนั้นประธานบริษัทของ Toyota ถึงกับปี๊ดแตก ถึงขนาดเขาว่ากันว่าเมื่อรถ Supra แข่งแพ้กลับมาถึงญี่ปุ่นแทบจะทุกคันเขาสั่งทำลายทันทีขนาดนั้นเลย โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่า ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์ให้ผมฟังนิดนึงนะ จริงไม่จริงเขาทำลายทั้งหมดเลยหรือเปล่า ออกจากสนามแข่งกลับมาที่บนท้องถนนกันต่อในปี 1990 Toyota ได้เปิดตัว Supra รุ่นใหม่ในโฉมเดิมมีชื่อว่า JZA 70R หรือ Supra Twin Turbo R ที่มีน้ำหนักเบาลงแต่อินเตอร์คูลเลอร์ใหญ่ขึ้นมี Torsen LSD และใช้ช่วงล่างจาก Bilstein ภายในให้พวงมาลัยโมโมและเบาะซิ่งจาก Recaro ถือว่าครบเครื่องเรื่องรถซิ่งจริงคันนี้ Toyota ได้สร้างรถที่หลายเสียงในเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นรถที่ดีที่สุดเรียบร้อยแล้วคำถามคือมันจะดีกว่านี้ได้ไหม ได้สิครับ เพราะในปี 1989 ทีมดีไซน์จาก Toyota Technical Center Aichi ได้เริ่มออกแบบ Supra Concept รุ่นใหม่ และแล้วในปี 1993 ตำนานก็ได้จุติขึ้น Toyota ได้ออกรุ่นที่เรียกว่าแจ้งเกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์ค้างฟ้าตลอดกาลมีนามว่า JZA 80 หรือ Supra Mark 4 มันถูกใช้ในหนัง Fast and Furious หลายครั้งและทำให้ฉาก Supra แข่งกับ Ferrari ดังไปทั่วโลก มันใช้ตัวถังเดียวกับ Toyota Soarer ทำให้มันเป็นรถที่มนโค้งต่างจาก Supra รุ่นก่อนๆที่เหลี่ยมๆแบบกล่องนม ด้วยตัวรถที่มนโค้งทำให้น้ำหนักรถเขาหายไปเกือบ100 กิโลเพราะใช้ฝากระโปรงหน้าอลูมิเนียม aerodynamic ดีขึ้นเบรกดีขึ้นมาก ถึงขนาด Car and Driver Magazine บอกว่ามันเป็นรถที่ระยะเบรกสั้นที่สุดตั้งแต่ปี 1997 ถึง 2000 อ๋อและอย่างสุดท้ายเกือบลืมมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เพราะเจ้า Supra A80 ใช้เครื่องยนต์ในรหัสที่ไม่มีใครบนโลกนี้ไม่รู้จักนั่นก็คือ 2JZ GTE มันต่างจาก 1J ตรงที่เพิ่มความจุขึ้นอีก 500 ซีซี กลายเป็นเครื่อง 3,000 Twin Turbo ทำแรงม้าได้ 276 ตัวตามสเปคญี่ปุ่น แต่ถ้าตาม US หรือ UK สเปคจะมีหัวฉีดที่ใหญ่ขึ้นกลายเป็น 321 แรงม้า เจ้า Supra คันนี้มันขับได้ดีถึงขนาดที่คนเริ่มจะสงสัยว่าแรงม้าที่ให้มา มันจริงหรือหลอก จนมีคนเอาไปลองวัดบน dyno แล้วถึงรู้ความจริงว่าเจ้า Supra โฉมนี้มันไม่ได้มีแรงม้าแค่ 300 มันมีมากกว่านั้น หนึ่งในความลับที่ทำให้เจ้า Supra โฉมนี้โหดมากๆคือเทอร์โบ 2 ลูกที่เขาให้มาไม่ได้ทำงานแบบ parallel หรือหมุนพร้อมกันแต่มันทำงานแบบ sequential หรือปั่นทีละลูกตามรอบของเครื่องยนต์เพื่อลดอาการ lag ของเทอร์โบมาเลยทำ0ถึง100 ได้ใน 4.6 วินาทีกรอกเวลา quarter mile ไว้แค่ 13.1 วินาทีเท่านั้น และทำความเร็วสูงสุดได้ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามีหลายๆคนบอกว่าก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยเวลาแบบนี้ก็ธรรมดาทั่วไปของยุคสมัยนี้แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่านี่มันรถเมื่อ 1993 หรือกว่า 20 ปีที่แล้วไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าให้ช่างโมนี่ทำหน่อยก็ทะลุ 800 ม้าแบบสบายสบายแค่มีแคมคู่หนึ่งเทอร์โบเดี่ยวลูกหนึ่งหัวฉีดชุดหนึ่งแล้วก็กล่องใบหนึ่งแค่นี้เอง และผมขอเสริมนิดนึงว่ารถแข่งฟอร์มูล่าวันของไอร์ตันเซนนาในปีนั้นเนี่ยแรงม้าเขามีแค่ 710 ตัวเท่านั้นเอง เจ้าเครื่อง 2J ตัวนี้เลยขึ้นแท่นเป็นเครื่องที่โมและรีดแรงม้าได้ง่ายที่สุดเท่าที่เคยมีมาจริงไหมครับเพื่อนๆเพราะมันถูกดีไซน์และ balance มาดีดีขนาดไหนขนาดที่ว่าผมเนี่ยเอาเหรียญไปวางบนเครื่องเขาเหรียญยังไม่ล้มเลยครับและเจ้าเครื่องนี้เนี่ยท่อนล่างเดิมๆของเขาเนี่ยมันทนทานขนาดสามารถรับการ modify ได้มากถึง 1,000 แรงม้าด้วยครับผมโอ้โหเจ้า Mark 4สั่นสะเทือนวงการขาซิ่งไปทั่วโลกและเขาผลิตถึงแค่ปี 2002 และก็จางหายไปเวลาผ่านไป 5 ปีไม่มีอะไรคืบหน้าจนในปี 2007 โตโยต้าได้ออกคอนเซปต์ภายใต้ชื่อว่า FTHS แต่ก็ไม่ได้รีบเปิดตัวอะไร เพราะเขาเนี่ยต้องการจะดูยอดขายของ GT86 ที่เพิ่งทำตลาดไปก่อน เวลาผ่านไปอีก 7 ปีในปี 2014 โตโยต้าได้เปิดตัวคอนเซปต์ตัวใหม่อีกครั้งในชื่อว่า FT1 มันเป็นรถที่ถูกดีไซน์มาล้ำมากทั้งแบนทั้งเตี้ยทั้งโหดทั้งเท่โอ้โหอะไรมันจะเท่ขนาดนี้เนี่ยแฟนๆ Supra เนี่ยกราบเช้ากราบเย็นเพื่อหวังว่าเจ้า Supra ตอนเปิดตัวออกมาจะรูปทรงและหน้าตาโหดเหมือน FT1 ในคอนเซปต์ที่พวกเขาเห็นและแน่นอนว่าเพื่อมาต่อกรกับคู่แข่งตลอดกาลอย่าง Nissan Gtr 17 ปีที่รอคอยก็ถึงฝั่งฝันจริงๆ เมื่อในปี 2019 ที่ผ่านมา Toyota ตัวล่าสุดก็ได้ออกมาในชื่อว่า Supra Z4 ล้อเล่นนะครับ <laughs> Toyota GR Supra A90 ถ้าใครอยากดูรีวิวเต็มๆ ไปดูคลิป Supra ที่ญี่ปุ่นได้นะ พวกเราเนี่ยบินไปรีวิวถึงที่เลย มันมีหน้าตาคล้าย FT1 แต่แบนน้อยกว่า เพราะมันใช้ตัวถังและเครื่องยนต์ร่วมกับ BMW Z4 คือ 3 ลิตร 6 สูบแถวเรียง ผลิตแรงม้าได้ 340 ตัว และหลายๆ ชิ้นมาจาก BMW แต่จะบอกว่าเขาเอามาจาก BMW ก็ไม่ถูกซะทีเดียว เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยเขาช่วยกันออกแบบต้องพูดอย่างนี้ ห้ามใครพูดว่าก๊อปมาไม่ใช่ ถึงเราเปิดฝากระโปรงดูสายไฟเนี่ยแปะ BMW เขาช่วยกันออกแบบไม่ได้ก๊อปอันนี้ขอเมาส์นิดนึงนะเพื่อนๆย้อนไปเมื่อปีก่อนที่ผมได้มีโอกาสบินไปทดสอบ Supra ที่ญี่ปุ่น ตกเย็นวันหนึ่งเนี่ยระหว่างกำลังนั่งดินเนอร์กับบรรดาผู้บริหารและผู้ให้กำเนิด GR Supra คันนี้หนึ่งในผู้ใหญ่เนี่ยได้ออกมาเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยแกต้องการที่จะรื้อฟื้นตำนานแห่ง Supra กลับมาว่าด้วยงบประมาณถ้าเราจะต้องพัฒนาแพลตฟอร์มรถ1คันมันใช้เงินมหาศาลมากหลายพันล้าน แกก็เลยลองโทรไปหา BMW Germany ว่า you สนใจจะพัฒนาแพลตฟอร์มร่วมกันไหมเราจะได้ sharing economy แชร์ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแพลตฟอร์มรถขึ้นมาคันหนึ่งซึ่ง BMW ตอนนั้นก็มีแผนจะทำ Z4 ตัวใหม่พอดี เขาก็เลยตอบตกลง และแกก็บินไปที่เยอรมันเรื่องนี้ตอนนั้นเนี่ยเป็นความลับสุดยอดห้ามใครรู้เด็ดขาด แต่ตอนนี้ก็รู้กันหมดแล้วครับ จริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณทั้งสองฝ่ายด้วยความร่วมมือในวันนั้นจนมาเป็น Supra A90 ในวันนี้กลับเข้าเรื่องรถกันต่อครับผมไม่พูดเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเล่าไม่ถูกต้องนะหลังจากเปิดตัวไม่นานก็เกิดการถกเถียงกันอย่างทั่วโลกโอ้ยถล่มทลายทั้งสองฝั่ง Supra fanboy เนี่ยข้องใจว่าทำไมมันไม่เหมือนคอนเซปต์เลยมันไม่เหมือนที่คุยกันไว้แต่อย่าเพิ่งตัดสินครับเพราะว่ามีอย่างหนึ่งที่โตโยต้าไม่เคยทำให้เราผิดหวังนั่นก็คือเครื่องยนต์ช่องคาวาวเนี่ยได้เอา Supra กับ Z4 มาแข่งกันปรากฏว่าเจ้า Supra แรงและเร็วกว่า Z4 พอสมควรเลยแล้วเราก็ได้ค้นพบความจริงที่ 2 เมื่อช่องคาทรัตเทิลได้เอาเจ้า Supra ไปวัดแรงม้าบน dyno และผลออกมาก็คือโตโยต้าหลอกเราอีกแล้วให้ครับมันไม่ได้มีแค่340 แรงม้าเหมือนที่โบชัวบอกแต่มันมีแรงม้ามากถึง376 ตัวเฮ้ยนี่มันความแรงเท่ากับ Porsche Carrera 911 รหัสตัวถัง 991 แล้วอะและแน่นอน Supra กลับมารอบนี้เขาไม่ได้ทำมาเพื่อแข่งกับ Gtr แต่เขาทำมาเพื่อแข่งกับ Porsche Cayman 718 เป็นเพื่อนๆจะเลือกซื้อคันไหนแต่ผมขอบอกก่อนเลยว่าถ้าเปิดฝากระโปรงดู Supra คันนี้เนี่ยจะเห็นว่าห้องเครื่องของเขาเหลือที่ไว้เยอะมากๆนั่นเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าคนที่ซื้อ Supra ไปเขาจะไปแต่งไปโมไปทำทุกอย่างให้เข้ากับอารมณ์การขับขี่ของตัวเองอยากได้กี่ม้า600 700 800 900 1,000 ม้าก็ทำได้ ตอนนี้ใน YouTube มีให้ดูแล้วครับ GR Supra ตัวนี้ทำ700-800 ม้าเนี่ยสบายสบายเขาคิดมาเผื่อพวกเราเรียบร้อยแล้วว่าคนที่เล่น Supra เนี่ยเขาไม่ชอบอะไรเดิมๆเขาต้องการซื้อรถและใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปทั้งหมดจึงเกิดเป็น Toyota GR Supra ตัวนี้ถึงแม้ว่า segment ของเจ้า Supra คันนี้จะเปลี่ยนไปแต่เขาก็ยังเป็น Supra ในตำนานของเพื่อนๆทุกคนอยู่ดีเราก็ได้แต่ลุ้นว่า Supra โฉมใหม่ต่อจากนี้เขาจะกลับมาใช้เครื่องของ Toyota อีกไหมหรืออาจจะเป็น 3J ก็ต้องรอติดตามชมครับและนี่นะครับเพื่อนๆคือเล่าเรื่อง4ล้อของ Toyota Supra เป็นยังไงบ้างครับใครเป็นแฟนของ Supra ก็มาเม้นบอกผมด้วยนะครับว่าชอบรุ่นไหนที่สุดรุ่นไหนคือความฝันของเรารุ่นไหนเห็นแล้วมันโดนมันต้องมีหรือไม่ชอบอะไรก็มาพิมพ์บอกผมได้นะแน่นอนที่สุดครับต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนได้นะครับแล้วพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Lyrical miracles leaving rappers hysterical. I keep it raw, and when I got the gat, I hit them all. And on the MIC, I rip them all. Yeah, word up. This is dedicated.